สวัสดีครับเฮียป๊อป
ยืมเงิน
ครับ ยี่สิบ
แต่พี่ขอที่อยู่ขนส่งภาษาที่อยู่
ที่อยู่ของพ่อแม่ ของเมีย และที่อยู่โรงเรียนลูก เออเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
พี่
ที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อ แค่
เล่มทะเบียนพี่
ของ่ายได้ไว ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อ
สามสิบ
ที่อยู่ของพ่อแม่ ของเมีย และที่อยู่ลูก
สามสิบ
เออเดี๋ยว ปกติกลับบ้านกี่โมงเสาร์อาทิตย์ชอบไปไหน
สามสิบ
ที่อยู่ของพ่อแม่ ของเมีย
ฟ้า
และที่อยู่ลูก
ไร้ดวงดาว ความมืดเท่าบางทีก็ทำให้เห็น ค่า ของความสว่าง ดังดอกไม้งดงามถูกลมพัดปลิวไปกลายเป็นละอองล่องลอยไป แต่คือ